เริ่มทำประชาพิจารณ์บำนาญชราภาพสูตรใหม่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วนะคะ ผู้ประกันตนทุกคนต้องไม่พลาดที่จะไปร่วมแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเงินบำนาญสูตรนี้หากมีการประกาศใช้จะมีผลกับเราตลอดชีวิต รวมทั้งจะมีผลกับลูกหลานของเราในอนาคตด้วย วิธีการทำประชาพิจารณ์นั้นให้ท่านเข้าไปในเว็บไซต์ของระบบกลางทางกฎหมาย หลังจากเข้าไปแล้วอย่าเพิ่งทำนะคะ ท่านควรจะศึกษารายละเอียดวิธีการในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่นี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นแบบไหน ท่านจะได้แสดงความคิดเห็นได้อย่างถูกต้อง ไม่ตัดสินจากข้อมูลที่คนอื่นเขาพูดมา ซึ่งอาจจะผิดก็ได้นะคะ โดยเมื่อเราเข้าไปแล้วก็จะมีวิดีโอแสดงถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลง รวมทั้งแนวคิดและวิธีการในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่ หลังจากดูวิดีโอแล้วนะคะ อย่าลืมไปดูในเรื่องของหลักการวิธีคิด รวมทั้งรายละเอียดต่างๆ ในเรื่องของการชดเชย ช่วงเวลาเปลี่ยนผ่าน หลังจากที่ดูตัวหนังสือแล้ว อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดนะคะ ให้ท่านกดเข้าไปในลิงก์ ซึ่งในลิงก์นั้นจะมีวิธีการคำนวณ ซึ่งเราสามารถทดลองคำนวณได้จริง ๆ นะคะ เมื่อคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะมองเห็นว่าตัวเองได้รับเพิ่มขึ้น หรือว่าลดลงถ้าเทียบจากเงินบำนาญสูตรเก่า แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ รอฟังอีกนิดนึงค่ะว่า สูตรที่ลิงก์มาให้เราคำนวณนั้น เป็นไปตามหลักการที่เขาแจ้งหรือเปล่า ใครเจอปัญหาเกี่ยวกับการคำนวณหรือมีคำถามนะคะ เก็บคำถามไว้ แล้วกลับไปสอบถามเจ้าหน้าที่ประกันสังคม ที่รับผิดชอบในเรื่องของการตอบคำถามนี้นะคะ ซึ่งน่าจะออกมาตอบคำถามเร็วๆนี้ เราควรที่จะรอฟังคำตอบต่างๆ ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำประชาพิจารณ์สำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านหรือว่างงๆอยู่นะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ แล้วมาดูคลิปถัดไปนะคะ ซึ่งจะบอกรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับหลักการและวิธีการคำนวณของเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่ ว่าสรุปแล้วเขาคิดแบบไหนกันแน่ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆผู้ประกันตนทุกคนได้ทราบนะคะ เรามีเวลาแค่ สิบเจ็ด วันเท่านั้นเอง ที่จะทำความเข้าใจและทำประชาพิจารณ์ ซึ่งข้อมูลค่อนข้างจะซับซ้อน แต่เวลาให้เราน้อยมากๆ อย่าลืมนะคะ ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆผู้ประกันตนทุกคนได้รับทราบด้วยค่ะ เพื่อไปร่วมกันทำประชาพิจารณ์